สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการ Illimazine อีกครั้งหนึ่ง อี พี ที่สอง อี พี แรกเราพาไปดูเกี่ยวกับ Flat Iron ของ John Wick เราพาไปดูพระเอกยุค เก้าสิบ คือ Keanu Reeves แล้ววันนี้เราพามาสู่หนังที่เรียกว่าเป็น Remarkable ของเขาไปแล้ว เป็นเหมือนตัวแทนเป็นเหมือนทุกอย่าง เขาเป็นคนคนนั้นไปแล้วก็คืออีธานฮันต์เขาก็คือทอมครูซวันนี้เราจะพาไปดู Mission Impossible ภาค สี่ ซึ่งตึกที่อีธานฮันต์เนี่ยขึ้นไปปีนหรือขึ้นไปอะไรเนี่ยอย่างที่เราเห็นในหนังก็คือหนังเรื่องเนี้ยค่อนข้างเจ๋งเป็น Mission Impossible แล้วก็ความเจ๋งของมันไม่ได้แค่ตึก BURJ KHALIFA ที่วันนี้พี่กำลังจะพาไป แต่ความเจ๋งของหนังก็คือนำไปดูเทคโนโลยีใหม่ๆ ความเป็น Mission Impossible สำหรับพี่ที่มันแตกต่างจากเจมส์บอนด์ก็คือความมีเทคโนโลยีหรือความมีความสนุกกับการเล่นเทคโนโลยีเข้ามาด้วยในหนังวันนี้พี่จะพาไปสู่ตึกที่เคยสูงที่สุดในโลกอยู่ที่ดูไบกันเนาะ BURJ KHALIFA ตั้งแต่แรกเนี่ยเราเคยเรียกเขาว่า BURJ ดูไบแต่เขาถูกเปลี่ยนเปลี่ยนมาในวันที่เขาเปิดตัวเนาะพระเอกของเราอมตะตลอดกาลก็คือทอมครูซกับบทอีธานฮันต์หลังๆนี่ไม่ว่าทอมครูซจะไปแสดงเรื่องไหนเนี่ยแต่ทุกเรื่องตัวเขาเองก็จะเป็นอีธานฮันต์ไปซะหมด วันนี้เราจะมาคุยถึงภาค Ghost Protocol ออกปี สองพันสิบเอ็ด สุดยอดภาคนี้สนุกมาก ซึ่งตามตัวหนังเนี่ย เอ่ยถึงอีธานฮันต์ว่าเข้าไปปฏิบัติการกับทีม ซึ่งต้องปีนผ่านกระจกที่อยู่บนตึก หนังจะแสดงให้เราเห็นถึง facade design facade ก็คือเปลือกหน้าอาคารที่เป็นกระจกอย่างเต็มที่ ตัวหนังจะนำเสนออาคารที่เป็นโรงแรมตามหน้าที่จริงของ BURJ KHALIFA เลย คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าอาคารเนี่ยเป็นยังไง มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายังไง ตัวอาคาร BURJ KHALIFA เนี่ยตั้งอยู่ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เรามักจะเรียกกันด้วยคำที่คุ้นเคยว่าตึก BURJ ดูไบเจ้าของอาคารนี่คือนายกรัฐมนตรีหรือเจ้าของนครดูไบโมฮัมหมัดบินรอชิดอัลมักตูม เงินที่ถูกใส่เข้าไปนี่เนี่ยเป็นการลงทุนตัวเลขเนี่ยพุ่งสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์หรือ ห้าหมื่นสองพัน ล้านบาท ช่วงที่สร้างเสร็จเนี่ยในปี สองพันสิบ ได้มีการเปลี่ยนชื่อจาก BURJ ดูไบเนี่ยเป็น BURJ KHALIFA เพื่อเป็นเกียรติให้แก่คอลิฟบินซายิดบินสุลดอนอันนะยาน ประธานาธิบดีคนที่สองของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และก็เป็นเจ้าของผู้ครองนครอาบูดาบี เนื่องจากพระองค์เนี่ยได้ช่วยเหลือทางการเงินเป็นนายทุนใหญ่ให้กับอาคารนี้ได้สร้างเสร็จเป็นจริง ตอนแรกเนี่ยก็ก็พยายามสร้างซึ่งเป็นเป็นโปรเจกต์ใหญ่เนาะแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้าง super luxury เรียกว่าโรงแรม สิบ ดาวเลยก็ว่าได้เนาะมันก็เลยต้องใช้เงินทุนในการสู้กว่าจะจบโปรเจกต์มาได้ ตัวอาคารเริ่มก่อสร้างในปี สองพันสี่ คือวันที่ หก มกราคมปี สองพันสี่ นี่แหละ โดยการก่อสร้างนะเสร็จสมบูรณ์ในเวลา ห้า ปีต่อมาก็คือ สองพันเก้า แต่ยังไม่ได้ test ระบบทุกอย่างโดยสมบูรณ์นะ ตัวอาคารนั้นใช้โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก อาคารนั้นสร้างเสร็จเมื่อวันที่ สี่ มกราคม ปีคศ สองพันสิบ ในช่วงเวลาที่พร้อมเปิดใช้งานเนี่ยใช้เวลาการก่อสร้างถึง หก ปี อาคาร Burj เนี่ยออกแบบโดยเอเดรียน สมิธเป็นสถาปนิกจากชิคาโก เป็นหัวหน้าทีมสถาปนิก เป็นทีมทำงานจาก เอส โอ เอ็ม หรือที่เราเรียกกันว่า Skidmore, Owings and Merrill เนาะส่วนวิศวกรเนี่ยก็คือ Bill Baker ผู้รับเหมาเนี่ยคือบริษัทใหญ่เลยเป็นบริษัทจากเกาหลีใต้ เป็นบริษัทที่รับทำโปรเจกต์ระดับโลกค่อนข้างเยอะก็คือ Samsung ซี แอนด์ ที ตัวบริษัท Samsung ซี แอนด์ ที เนี่ยเป็นบริษัทรับเหมาที่มีความชำนาญในการก่อสร้างระดับโลกเลยทีเดียว โดยอาคารที่สร้างชื่อให้กับบริษัท Samsung ซี แอนด์ ที เนี่ยอย่างที่เรารู้จักกันเนาะก็คือจะเป็นอาคาร Petronas Twin Tower อยู่ที่มาเลเซียนะครับ จริงๆอาคาร Petronas Twin Tower เนี่ยถูกก่อสร้างด้วยผู้รับเหมาสองเจ้าก็คือทางญี่ปุ่นกับทางเกาหลี ทางเกาหลีเนี่ยก็จะเป็น Samsung ซี แอนด์ ที ใครสร้างเสร็จก็จะได้สร้างตัวสะพานที่อยู่ตรงกลางเป็นทางเชื่อม อีกอาคารหนึ่งของของ Samsung ก็คืออาคารไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง เคยเป็นอาคารที่สูงที่สุดในโลกก่อนที่ Burj เนี่ยจะมาล้ม ความตั้งใจของทีมพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของโครงการ BURJ KHALIFA เนี่ยเน้นไปยังพื้นที่ท่องเที่ยว เพื่อที่เป็นจุดหมายปลายทางสำหรับคนที่มาเที่ยวดูไบเนี่ยต้องต้องมาเยือน Burj สักครั้งหนึ่ง แน่นอนว่ามันไม่ได้เป็นแค่ตึกที่สูงที่สุดในโลกเท่านั้น แต่มันจะต้องข้างล่างเนี่ยมันยังต้องเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแลนด์มาร์คและเป็น magnet ของเมืองด้วย นอกจากการมองเห็นแล้วเนี่ยทรัพยากรหลักที่ทำรายได้ให้กับประเทศทำไมเขาถึงทำ BURJ KHALIFA ขึ้นมา เพราะว่าอย่างที่เรารู้ๆกันว่าน้ำมันเนี่ยมันเป็นทรัพยากรหลักของดูไบที่ทำรายได้สูงให้กับเขาเนาะเพียงแต่ว่าในอีกร้อยปีข้างหน้าเนี่ยมันกำลังจะมีการเปลี่ยนถ่ายยุทธวิการใช้พลังงานของโลกนี้ เพราะฉะนั้นน้ำมันอาจจะไม่ใช่เป็นทรัพยากรหลักอีกต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้สามารถสร้างกำไรอันมหาศาลจากจากนี้ได้ เพราะฉะนั้นเขาต้องเริ่มเปลี่ยนประเทศเขาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวณวันที่เขายังมีเงินพอที่จะลงทุนต่างๆ ได้เนาะตัวอาคาร BURJ KHALIFA เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจเบื้องต้นมาจากการสร้างฟอร์มของดอกไม้ทะเลทราย หรือที่เรียกกันว่า Spider Lily มีถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกาใต้แล้วก็เม็กซิโก โดยเน้นเอามาสร้างเนี่ยเขาใช้ฟอร์มเลขาคณิตทรงกระบอกไล่ระดับกันขึ้นไป มีฐานเป็นรูปตัว Y คือที่ใช้เป็นรูปตัว Y นั้นอ่ะก็เพราะก็เพราะว่าทีมออกแบบเนี่ยเขาต้องการให้เกิดฟอร์มที่สวยแล้วก็ฟอร์มที่ support structure ให้มันมั่นคงแข็งแรงมากที่สุด การปรับแต่งรูปทรงอาคารเนี่ยรูปทรงอาคารตั้งแต่บริเวณฐานเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมสามแฉก ขาที่แยกออกเนี่ยจะเป็นสามแฉกทำให้เกิดเป็นพื้นที่รับแรงลม แต่ในชั้นที่มีความสูงมากขึ้นเนี่ยขาที่แยกมาจะมีการปรับแต่งให้มันมีขนาดเล็กลง จนกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบมน สาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า นอกจากความสวยงามแล้วมันยังลดผลกระทบต่อแรงกระทำจากด้านล่างคือ shear force หรือแรงลมให้เข้าสู่อาคารให้มันแข็งแรงมากที่สุดเนาะอาคารก็จะลบมุมที่มันชนได้มากที่สุด ให้เกิดการสั่นตัวให้น้อยที่สุด ต้องอย่าลืมว่าเวลาอาคารสูงเนี่ยสิ่งที่วิศวกรเนี่ยเขาต้องซีเรียสมากที่สุดก็คือแรงลม แรงลมเนี่ยสามารถทำให้อาคารนี้มันหักได้เลย และสิ่งที่สำคัญมากที่สุดของอาคาร skyscraper หรืออาคารที่ขึ้นไปแตะขอบฟ้าเนี่ยก็คือแกนกลางของอาคารมันจะต้องเหมือนกระดูกสันหลัง มันจะต้องมี core C O R E core ของอาคารเนี่ยถูกจัดให้มันมีลิฟต์ขึ้นไป เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวอาคารมากขึ้น BURJ KHALIFA เนี่ยเป็นอาคารที่มี core ปล่องลิฟต์เนี่ยยาวที่สุดในโลก ยาวถึง ห้าร้อยสิบสี่ เมตร ส่วนปีกของอาคารนั้นน่ะก็จะเป็นพวกบันไดหนีไฟอะไรพวกนี้เนาะหรือบันไดของอาคาร อาคารเบิร์จเนี่ยเป็นอาคารที่มีขั้นบันไดเยอะที่สุดในโลก ก็จะไม่เยอะได้ไงเพราะสูงที่สุดในโลกเนาะการเพิ่มความแข็งแรงของโครงสร้างเนี่ยโครงสร้างหลักเนี่ยต้องรู้ก่อนว่า Burj เนี่ยเขาใช้โครงสร้างหลักเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กระบบ Bundle Tube ก็คือเหมือนกับเป็นระบบก่อสร้างที่มีการกระจายแรงไปตามขอบอาคาร ลักษณะการกระจายแรงจะเหมือนกล่อง และแต่ละความสูงของอาคารเนี่ยจะมีลักษณะหน้าตัดที่แตกต่างกันออกไปทำให้มีพฤติกรรมการรับแรงที่แตกต่างกันออกไป และก็ยังใช้ระบบ shear wall ที่เป็นแกนกลางของอาคารด้วยเนาะตัวอาคารนี้ได้รับการออกแบบให้สามารถต้านแรงลมได้ดี อย่างที่เรารู้ๆกันว่าอาคารเนี่ยยิ่งสูงมากขึ้นเท่าไหร่ การคำนวณความสามารถในการรับแรงลมก็ต้องยิ่งเยอะขึ้นเท่านั้น อาคารนี้มีความสามารถที่รับการแกว่งตัวได้มากถึง หก ฟุต เมื่อมีกระแสลมพัดกระหน่ำเข้ามา อย่างที่เราบอกว่าดูไบเนี่ยพอมันอยู่ใกล้ทะเลทรายเนี่ยมันจะมีพายุทะเลทรายอย่างที่ในหนัง Mission Impossible เนาะให้เห็นว่าพระเอกวิ่งหนีมีพายุทะเลทรายสำหรับการก่อสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่ได้มีการพัฒนาคอนกรีตเสริมอัดแรงชนิดพิเศษ เพราะว่าเป็นชนิดที่เทเฉพาะในเวลากลางคืนแล้วก็เติมน้ำแข็งลงในสารละลาย ทำให้มันแข็งแกร่งขึ้น ลักษณะเด่นของคอนกรีตลักษณะเนี่ยคือมันเพิ่มพลังคอนกรีตในการต้านแรงดึง แรงดึงคือ tension ให้มันมีมากขึ้น ใช้คอนกรีตมากถึง สามแสนสามหมื่น ตัน ใช้กระจก หนึ่งจุดห้า ล้านตารางฟุต นั่นเท่ากับสนามฟุตบอลถึง สิบเจ็ด สนาม ตัว facade ของอาคาร BURJ KHALIFA นี่ออกแบบให้สามารถสะท้อนและป้องกันความร้อนได้ถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียส อย่างที่บอกมันร้อนมาก เนื่องจากดูไบเนี่ยมันไม่ใช่ร้อนธรรมดา มันร้อนระอุเลย เป็นอาคารที่ใช้ทีมสร้างแรงงานต่างชาติมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน โดยที่มีการทำงาน รวม ยี่สิบสอง ล้านชั่วโมง ในช่วงเวลาการสร้าง ห้าถึงหก ปี ตึก BURJ KHALIFA เนี่ยอย่างที่เราเห็นสูง ไปแตะก้อนเมฆเลยเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม ชั้น สูงเกือบ แปดร้อยสามสิบ เมตร ซึ่งมีความสูงเป็น สอง เท่าของอาคาร Empire State ที่ King Kong เราขึ้นไป แล้วก็ สาม เท่าของหอไอเฟล ภายในตึกเนี่ยก็จะมีข้างล่างเป็น Community Mall ข้างบนนี่เป็นอาคาร Office Building มีส่วนของสำนักงานออกแบบให้อยู่ในราคาตารางเมตรละตอนเปิดตัวนะครับ สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์ หรือ หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านบาทต่อตารางเมตร มีภัตตาคาร รีสอร์ทอย่างที่บอกพอขึ้นไปปุ๊บก็จะมีวิวตามสไตล์เนาะคล้ายๆกับตึกใบหยกของเราคล้ายๆกับตึกสูงทั่วไปคล้ายๆกับตึกมหานครเนาะข้างบนจะเป็นร้านอาหารที่ชมวิวแล้วก็มีคอนโดก็จะมีส่วนที่ Giorgio Armani เนี่ยออกแบบวางขายอยู่ตารางเมตรละ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหกพัน บาทต่อตารางเมตรเวอร์วังมากครับสระว่ายน้ำ outdoor เนี่ยเป็นสระว่ายน้ำที่สูงที่สุดในโลกตั้งอยู่ในบริเวณชั้นที่ เจ็ดสิบหก และแน่นอนอย่าลืมว่าสิ่งสำคัญของเขาคือเขามีสุเหร่าในตัวนั้นด้วยมีหอดูดาวกลางแจ้งด้วย ด้านหน้าอาคารเนี่ยเขาจะมีลานน้ำพุขนาดใหญ่เนื่องจากว่าอาคาร BURJ KHALIFA นี่เป็นศูนย์กลางโครงการที่เข้ามามีบทบาทมากมายมีดูไบมารีนาดูไบมอลล์สถานที่ช้อปปิ้งเต็มที่เลยจัดเต็มที่เลยให้คือจบในตัวพักในตัวทำงานในตัวรับรองลูกค้าในตัวแล้วก็ช้อปปิ้งในตัวได้การบริหารการจัดการนั้นอ่ะสามสิบเจ็ด ชั้นล่างจะเป็นโรงแรม Giorgio Armani คือเป็นโรงแรมระดับ super luxury เลยเนาะชั้น สี่สิบห้า ถึงชั้น หนึ่งร้อยแปด นี่เป็นอพาร์ตเมนต์ส่วนชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จะเป็นจุดชมวิวส่วนบนของตึกเนี่ยจะเป็นเสาอากาศสื่อสารชั้น เจ็ดสิบแปด จะมีสระว่ายน้ำกลางแจ้งอย่างที่เราบอกนะที่เหลือก็จะเป็นสำนักงานใครที่ชอบวิวแบบสุดลูกหูลูกตาเนี่ยจริงๆเราสามารถขึ้นไปดูเขาเปิดให้ให้ดูชั้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เนาะคือจะมันจะมีความสูงจากพื้นประมาณ ห้าร้อยห้าสิบห้า เมตรซึ่งแทบจะเห็นก้อนเมฆอยู่ใกล้ๆเลยเนาะเออลิฟต์โดยสารเนี่ยเป็นลิฟต์ที่สูงแล้วก็ทันสมัยที่สุดในโลกเขามีการจดสถิติการ ขึ้นไปถึงชั้นสูงสุดโดยใช้เวลาน้อยเพียงไม่กี่นาทีเนาะแล้วก็จุดชมวิวแน่นอนถ้าเขาเป็นตึกสูงที่สุดในโลกจุดชมวิวเขาต้องสูงที่สุดในโลกเขาบอกว่าลิฟต์เนี่ยใช้เวลาเร็วสุดเพียงแค่นาทีเดียวดาดฟ้าเนี่ยกว้างขึ้นไปสามารถมองเห็นได้สามร้อยหกสิบองศาหรือไปไกลกว่าเก้าสิบห้ากิโลเมตรเนาะเออช่วงเวลาที่อยู่ภายในลิฟต์อะใครที่เคยขึ้นไปลิฟต์เนี่ยเขาจะมีขึ้นไปปุ๊บสังเกตว่าคือถ้าเป็นโตเกียวสกายพวกอะไรของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะก็ขึ้นไปธรรมดาเขาจะมีอธิบายอันนี้จะเป็นเปิดเพลงชิลๆเพื่อไม่ให้คนขึ้นลิฟต์เงียบ พอเงียบมันจะเกิดอาการกลัวเนื่องจากความเร็วของลิฟต์เนี่ยมันสูงมากพอออกจากลิฟต์มาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกมาถ่ายรูปให้เราตรงนั้นก็จะมีขายของที่ระลึกใครขึ้นไปไม่รอดของที่ระลึกแน่นอนโดยเฉลี่ยเนี่ยเราจะสามารถชมวิวณชั้นนั้นได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งก็เพียงพอแล้วเนาะที่เราจะนั่งดูนั่งถ่ายรูปอะไรใครที่ขึ้นไปตึก BURJ KHALIFA ไม่ต้องห่วงเรื่องระบบดับเพลิงเพราะว่าเขามีระบบดับเพลิงที่ทันสมัยมากสามารถอพยพทุกคนในอาคารได้เร็วที่สุดโดยใช้เวลาเพียงไม่เกินครึ่งชั่วโมงในการดำเนินการตึกสูงขนาดนี้ติดตั้งเทคโนโลยีทั้งหมดที่รองรับความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัยแล้วก็แขกเรียกได้ว่าแม้อาคารจะสูงน่ากลัวขนาดนี้แต่ว่า พอเวลาเกิดเพลิงไหม้ อาคารก็มีระบบความปลอดภัยที่เรียกได้ว่าอันดับหนึ่งของโลกเลย เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ Burj Dubai ของอีธานฮันต์ภาคสี่เนาะ Ghost Protocol ก็พี่ว่ามันเป็นตึกที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็เป็นตึกที่เรารู้สึกว่าเราดูหนังด้วย เรารู้สึกว่าตึกมันมีเอกลักษณ์อย่างนี้ด้วย สังเกตอันนี้พี่พี่ให้เห็นในช่วงเขาเปิดตอนเปิดเนี่ยตอนเปิดตึกนี่อลังการมาก เพราะว่าเป็นตอนกลางคืนที่มันจะมีพลุสวยงาม เป็นตึกที่พี่อยากจะเอามามาเล่าให้ฟัง เพราะว่าเราเป็นดีไซเนอร์ เราเป็นสถาปนิก เราเป็น interior เราเป็น landscape เราเป็นอะไรพวกเนี้ยเราเราควรจะต้องดูหนังไปด้วย ตึกผ่านตาด้วยแล้วเราเข้าใจที่มาที่ไปของมันไปด้วย โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตึกหน้าจะเป็นตึกอะไร เจอกันครับ